สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับ วันนี้ผมพาพี่มาน้องนะครับ มาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเช้านี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องชมอัปเดตราคาควายนะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมถ่ายงัวแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ คือฝนสิตกครับ มื้อคืนพายุเข้าแฮง บ่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจอัปเดตราคาควายเลยครับพี่น้อง หาควายงามพี่น้องชมก่อนครับ ช่วงต้นๆ โอ้ ลอตเตอรี่ก็มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาพ่อสวัสดีครับผม เอ้ย มาจากไสเนาะครับนี่
บ้านเมืองไผ่
เมืองไผ่
เออ
อ๋อ บ้านไผ่
นี่นะครับ
บ้านไผ่แต่ว่า
วังไผ่ดีไหม
โอ้ วังไผ่นี่เนาะ วังไผ่บ้านลาดนี่เนาะ
เออ
บ้านเฮานี่เนาะ
เออ
ป๊าด ลูกผู้ใดพ่อตัวนี้ คือใหญ่แท้ ตัวผู้ตัวแม่แล้วนี่ ตัวแม่พร้อม ป๊าด พี่น้อง บ่เคยเห็นควายเผือกใหญ่ๆ ยาวปานนี้เทื่อครับ เนาะ ปกติสิเป็นสีดำนะ วันนี้เป็นควายเผือกยาวใหญ่ครับพี่น้อง ป๊าด อ่างใหญ่บักคักเลยครับพี่น้อง ไม่ ลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ ลูกกับแม่พร้อม แม่พี่น้อง เป็นนี่ เป็นควายเผือกนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะ อ่างใหญ่หนาลึกเนาะ ไอ้ลูกมันเป็นลูกของผู้ใดพ่อ
หลานแก้วฟ้า
หลานแก้วฟ้าสายเผือกคือกันพี่น้อง เอาลูกกับเผือกแม่กับเผือก เป็นหลานแก้วฟ้า จักเดือนพ่อตัวนี้ 3 เดือน เป็นหลานแก้วฟ้าอายุ 3 เดือน ไอ้ลูกโตที่เท่าไหร่พ่อตัวนี้ ตัวที่ 3 เนาะ โอ้ สูงยาวนะครับ ตัวนี้สูงยาวอีหลี อ่างใหญ่ โอ้โห เต็มเฟรม แม่สูงเท่าไหร่พ่อ 142 อ๋อ งัวเผือกบ่ค่อยเห็นสูงหลายปานนี้เนาะครับ ในตลาดเด้ ครับ หายากครับ ไอ้ควายเผือกครับ ควายเผือกที่จะสูงถึง 140 บวกได้ครับนี่
40 บวกเลย
140 บวกแล้วเนาะ ตีมต่ำเลย พี่น้องนี่ แม่ลูกแล้วก็ลูกของหลานแก้วฟ้า 3 เดือน โคมนี่เท่าไหร่พ่อ 180,000 บาทเนาะ พี่น้อง งัวโครงสร้างใหญ่ เบิ่งตะขามันก็หัวพี่น้อง อ่ะ เบิ่งหน้าก่อนบัดนี้ อ่ะ เป็นลูกที่ 3 เด้อครับ อ่ะ หน้าก็งามเลยพี่น้องนี่ เขาก็งามดี
วันที่ 5 นี่ทับเลย
อ๋อ มันขึ้นแล้วติพ่อ เอาพี่น้อง เอานี่ เดี๋ยวพ่อบรรจุให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้คือราคาควายงามนะครับพี่น้อง สายเผือก 140 อัพนี่หายากอยู่เด้อครับ อ่ะ นี่ครับ ลูก 3 เดือน ลูกของหลานแก้วฟ้า อ่างใหญ่ แม่เป็นสัตว์แล้วครับพี่น้อง ยาวสูงที่ 140 บวก เปิดไว้ที่ 180,000 บาท เอา ผู้ใดฟาร์มไหนดังๆ นะพี่น้อง มองหาสายเผือกครับ เปิดไว้ที่ 180,000 บาท ราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะพ่อ
061
061
8109
8109
506
506 ของ
พ่อใหญ่ต้อยงัวงาม
พ่อใหญ่ต้อยงัวงามเนาะ อ๋อ ก็พี่หน่อยเนาะ พี่หน่อย
น้องผมต้อย
เออ น้องเนาะ นั่นแหละครับผม พี่หน่อยครับ เอา
รองนายกตำบลลาดว่าซั่น
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ก็ขอให้โชคโชคหมานครับ ของเสี่ยต้อย เสี่ยต้อยครับ รองนายกครับ อบต. บางไผ่ครับพี่น้อง 180,000 ครับ อ่ะ ชมตัวใกล้ๆ ครับพี่น้อง หาสายอนาคตพ่อพันธุ์ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นควายผู้นะครับ มาแต่ไสครับตัวนี้ สารคามติ ตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้ เพชรลำพู อ่ะ อนาคตพ่อพันธุ์เลยครับตัวนี้ จักเดือนครับนี่ สิเข้า 2 ปี
วันที่ 15 เนี่ย
วันที่ 15 เมษายนนี่เนาะ สงกรานต์นี่สิเข้า 2 ปี เป็นลูกของเพชรลำพู สิเข้า 2 ปีแล้วพี่น้อง สูงที่เท่าไหร่ตัวนี้ครับ 147 48 ครับ อายุ 2 ปี เอาเต็มเป้เพื่อนแล้วครับตัวนี้ ผู้ใดมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับ แข้งขาใหญ่ โอ้ ท้ายใหญ่ครับตัวนี้ ยาว ลำตัวยาว <laughs> มันแห้งนะครับ ควายผู้เนาะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
220,000
220,000 บาทเนาะ พี่น้องนี่ราคาควายงามนะครับพี่น้อง ราคาควายงามที่มันมีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ อ่ะ นี่เบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องนี่ มันแห้งจักหน่อย ตัวนี้สองแสนเท่าไหร่ก่อน 220,000 เนาะ อ่ะ ลูกของเพชรภูแพงเต้
เพชรลำพู
โอ้ เพชรลำพู เพชรลำพู เพชรลำพูครับพี่น้องนี่ เบิ่งราคามันก็ฮู้ครับ มันถ่ายทอดพันธุกรรมมาดีครับตัวนี้ เพชรลำพู เปิดราคาไว้ที่ 220,000 บาท เป็นควายอายุจะเข้า 2 ปีเมษานี่นะครับพี่น้อง ควายมาแต่ไสก่อนลืมถาม
บ้านขวาวสารคาม
บ้านขวาวสารคามเฮานี่เนาะ ผู้ใดมาชมตัวจริงมาต่อรองหน้าคอกเอาก็ได้ครับพี่น้องนี่ 220,000 บาทครับ ลูกเพชรลำพู 2 ปี ใกล้สิเข้า 2 ปี ฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
083 ครับ
083
1433
1433
429 ครับ
429
ครับ
ของห้อยไหนครับ
ห้อยอูครับ
ห้อยอูจากไอ้บ้านขวาวเนาะ
ครับ
อ่ะ พี่น้อง เพชรลำพูครับพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์เลยครับตัวนี้ 2 ปี ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้โชคหมานครับ สวัสดีครับผม นี่แหละครับ ราคาควายงามนะครับพี่น้อง ราคาก็ยังดี อ่ะ สิไปโซนไหนเนาะบัดนี้ เอามาโซนหาราคาเบาๆ พี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาแต่ไสเนาะครับตัวนี้
มาแต่หนองเรือ
หนองเรือ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเลยติพ่อ โอ้ อันนี้เป็นลูกไผนี่ โอ้
บ้านๆ นี่แหละ
ลูกบ้านๆ เลยนะพ่อเนาะ ลูกบ้านๆ สาวน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
อ่ะ สาวน้อยลูกบ้านๆ ครับ มาแต่หนองเรือขอนแก่น อายุก็สิประมาณจักพอปีไปตัวนี้ ปีเนาะ ประมาณปีกว่าเนาะ ตัวนี้จักบาทพ่อ ห้อง
25 25,000
25,000 แม่พี่น้อง งัวแม่เด้อครับ บ่เป็นงัวผู้เด้อ เอ้ย ควายแม่นะครับ บ่เป็นควายผู้ อ๋อ ผมก็หลงทายงัวมาแล้วก็มาทายควาย อ่ะ 25,000 ครับ เป็นควายแม่นะครับ 25,000 บาท ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก อ๋อ ให้มันช่วงมันแพงๆ นี่ ตัวนี้สิบ่หลัก 40,000 มันติ <laughs> ตัวนี้ 25,000 เนาะ เอา ฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
092
092
059
059
1545
1545
เจ๊ใหญ่หนองเรือ
เจ๊ใหญ่หนองเรือ โอ้ ได้มากตัวมื้อนี้
ได้มาสองตัว
อยู่ไสตัวหนึ่ง
ตัวน้อยอยู่พู้น ผูกว่าสิ
อ๋อ ผูกไว้ไกลพุ่นเนาะ เอา บ่เป็นหยังครับผม ตัวนี้ราคาพอซื้อพอต่อพี่น้อง 25,000 ครับ อ่ะ ขอบคุณครับผม ขอให้โชคหมานครับ อ่ะ มาตัวข้างๆ กันเลยครับไปที่นี่ มาแต่ไสเนาะครับนี่
ยางตลาดครับผม
ยางตลาดกาฬสินธุ์
ครับผม
อันนี้ผู้หรือแม่นี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ป้าเบิ่งแบบแรกว่ามันควายผู้ <laughs> มันแข้งขาใหญ่ไหม
ครับ
เป็นแม่สาวตินี่
ครับผม
ลูกไผนี่
ลูกไอ้กล้วยกลมครับ
อ๋อ ลูกบ้านๆ ของลูกกลมนี่ติ
ครับผม
ป้า มันคือได้หนาได้เบิ่งข้อมันแน่พี่น้อง
มันใหญ่ครับ
โอ้ เป็นแม่สาวครับ สูงประมาณ
137
137 เนาะ ใกล้สิผสมแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อ พี่น้องผู้ใดมองหาควายแม่สาวครับ สูง 137 อายุก็สิประมาณ 2 ปีครับตัวนี้ แข้งขาดี บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับผม
โอ้ เอา อ่ะ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้เปิดไปจักบาทครับ
65,000 ครับผม
65,000 บาทครับ เป็นควายแม่สาว
ต่อรองได้ครับ
อายุ 2 ปีนะครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ ท้ายใหญ่ครับ 65,000 บาท ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ได้มาตัวครับนี่
ตัวเดียวเนี่ยครับ
ได้มาตัวเดียวเลย โอ้ งามดีครับพี่น้อง เอา 65,000 เนาะ
ครับผม
นี่ครับ แบบแรกผมเห็นว่ามันควายผู้ <laughs> มันหนอกมันหนาบักพร้าวมันก็ใหญ่ครับพี่น้อง เอา ฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
เบอร์โทรก็ 096 ครับ
096
279
279
2856 ครับผม
2856 ของห้อยหยังครับ
สนครับ
ห้อยสนจากไอ้
ยางตลาดครับ
ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดมองหาควายแม่สาวนะครับ หนาๆ ใหญ่ตัวนี้ โอ้ ไปผสมมาสิ
400 กิโลครับผม
ส่งฟรีอีก 100 โล
ครับผม
โอ้ พี่น้องไปผสมพ่อพันธุ์ดังๆ นะครับ ท้องมานี่หลักแสนขึ้นครับพี่น้อง ว่ามันแข้งขาใหญ่ดีตัวนี้
อายุเพิ่งจะเข้า
เดี๋ยวพาพี่น้องชมมาเรื่อยๆ นะครับ โอ้ เห็นห้อยครับ ห้อยเด็กน้อย สวัสดีครับผม โอ้ สวัสดีก่อนเลยครับ มาแต่ไสครับผม
บ้านนอนบมครับ
บ้านไหนเกาะ
บ้านนอนบม
บ้านดอนบม โอ้ ดอนบมนี่ใกล้เฮานี่เนาะ ดอนบม มากับไผ
ตาครับ
มากับตาเตเอามากับตา <laughs> ปิดเทอมทีนี่อยู่ปอใด
ป.3ครับ
ป.3ซื้อว่าจังได
เฟิร์สครับ
ฮะ
เฟิร์ส
เฟิร์สน้องเฟิร์สอยู่ป.3มาเป็นนายฮ้อยมาขายควายเอาบัดที่นี่ โฆษณาสินค้าของเด้อบัดนี้เด้อ เป็นนายฮ้อยเด้อ <laughs> ได้มาตัวเด้
หนึ่งครับ
ตัวเดียวเด้ได้ว่าตัวเดียวตัวนี้เด้
ครับ
ตัวนี้เป็นควายหรืองัว
ไว้ครับ
ควายเนาะ <laughs> ควายมีจะขามาละ พอใหญ่มันแก่ง
มียักนุ่ม
<laughs> ตื่นไหมวะมาแต่ตี 3ตี
ตี 4ครับ
มาแต่ตี 4 <laughs> อยู่โรงเรียนทางไหนเนาะเดี๋ยวเอา
อยู่โรงเรียนบ้านไหนครับ
บ้านซ่องครับ
เป็นฟังนั่งใหญ่บ่ครับ
บ้านซองนางใหญ่
โอ้คือเก่งแต่เนาะ
อ่ะป .3ครับป.3เอาโฆษณาสินค้าของสรรพคุณ เจพี่น้องขายซื้อ
ว่าขาย
เอาเรื่องนายห้อย ตัวนี้ เป็นควายสาวหรือควายท้อง
เว้
ไว้
เว้ยสาวทองครับ
ขาวทองครับ
ควายสาวท้องเนี่ยครับ โอ้ท้องยังเดือน
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนเนาะเอาเป็นแม่สาวท้องแรกบ่เป็นแม่สาวท้องแรกแล้วพี่น้องสูงประมาณ135บวกครับเนาะประมาณ135บวกเป็นแม่สาวท้องแรก เดี๋ยวถามห้อยก่อน ห้องจักบาท เปิดไว้จักบาท
35,000ครับ
35,000ครับ <laughs> บาทราคาพอซื้อมาบ้างเนาะ35,000พี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรกโอ้ บาทที่สิมาทุกนัดนี่เนาะมาจากเทียไปนี่นี่ครั้งแรก
บอกไป
มาหลายเทื่ออยู่ครับ
มาหลายเทียอยู่ครับ <laughs> เอาพี่น้องป.3เด้อพี่น้องเป็นนายห้อย <laughs> ว่าที่บอกจริงๆนะเดี๋ยวจะเป็นพระเอก <laughs> เอาพี่น้อง35,000 บาทครับ
มาถึง
เอาพ่อสิงห์สวัสดีครับพ่อ
เดินกับหลานชายมาเลย
เอาพอเจอพ่อสิงห์เดี๋ยวให้พ่อสิงห์มาสอนวิชาให้ เด้อเดี๋ยวต่อไปให้พ่อสิงห์มาสอนวิชาให้พ่อสิงห์ยังตัวเก่ง <laughs> แต่ว่าเด็กน้อยก็ดีว่าตัวดอก <laughs> 35,000ต่อได้หลายปะต่อได้หลายปะ
ต่อได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ต่อได้ครับ <laughs> ต่อได้ครับ เอาฝากเบอร์พี่น้องได้บ่เนี่ยมีเบอร์มีไลน์มีหยังบ่
จำได้ว่าเบอร์
เบอร์มือถือจำได้บ่
091
091
091
874
8
874
874
0167
0167ครับ
0167เนาะโอเค ซื้อวางได้ก่อนลืมน้องเฟิร์สเนาะน้องเฟิร์สเนาะ
เด็กชาย เด็กชายอย่าง
เด็กชายธาราวินอันนอกครับ
อ๋อป.3โอ้ต่อไปโอ้ต่อไปเก่งต่อไปเก่งแล้วอ๋อขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคๆมันๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมมาเรื่อยๆครับเอา แม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมาแต่ไสเนาะครับก้อยเนี่ย
มาแต่เมืองพลค่ะ
เมืองพ้นขอนแก่นเฮานี่เนาะ
ค่ะ
โอ้มาไกลเลยเนาะ
ค่ะ
ได้มาตัวจะครบแม่
สองตัวนี่ อันนี้สาว
สองตัว อันนั้นโคมหนึ่งตินั่น
จ้าอันนี้ท้อง อันนี้สาว
อันนั้นท้อง อันนี้สาว
อันนี้27,000
เนี่ย
จ้า
เป็นควายแม่สาวเนี่ย
จ้า 27,000จ้า
27,000 โอ้พี่น้องตะกี้เมื่อไหร่นี่เนาะราคานี่มันสี่กว่าบันตีตะกี้
เออมันถือคักอยู่เลยเออสี่กว่าพุ่นละแต่
40,000กว่าครับพี่น้องผมเคยมาทายประจำ
แมนแมน จ้า
<laughs> บาทที่27,000 เป็นควายแม่สาว
27,000 แม่สาว
เอาตามอัตลักษณ์ควายไทยครับ
ค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับหน้าอกปกเผาไง
ครบครบเบิด
ขาแข็งกันไง
เราเป็นเขามาก็จ้ะ
<laughs> เอา20,000เท่าไหร่กันแม่
27,000ค่ะ
27,000 บาทครับความสูงก็สิประมาณ
จ้า งาม
110นี่ครับประมาณ110ครับเป็นแม่สาวเนาะ
ค่ะใหญ่แล้วใกล้ได้ทับแล้ว
เอาพี่น้อง ใกล้จะได้ทับแล้วเนาะ
จ้า
ส่วนตัวนี้เป็นแม่ท้องที่พ่อแม่
ค่ะท้องแก่แล้วทับอัน
ท้องแก่ จักเดือนพ่อนั่นแม่
นี้ท้องเนี่ยทับยกมงคล7
โอ้มีใบมีหลอดนะครับหยกมงคลพอใบเป็นพอใบยกครับอันนี้ลูก
เดือนกว่าแล้วค่ะ จ้า ค่ะ
สายพันธุ์นี่พอตัวนี้คือหยกมงคลนะครับ
ค่ะ
จักเดือนพ่อตัวนี้
7 เดือน
7 เดือนกว่าเป็นควายท้อง7 เดือนกว่ากับหยกมงคล
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นลูกมันบ่
บ่มันท้องเออมันท้องค่ะท้อง
อ๋อบ่แม่นติ อ๋อลูกเป็นตัวของตัวอื่นเนาะ
ของเธออื่นเนี่ย
สูงที่ประมาณ130นะครับท้อง7 เดือนจังสี่ห้องเท่าไหร่แม่
ราคา37
37,000
จ้า
เอาพี่น้อง37,000 ควายท้อง 7 เดือนของแม่ลำดวนจากเมืองพ้น
เออไม่ใช่ลำดวนขายถูก จ้า จ้า ค่ะ
โอ้ขายถูกทุกโตพี่น้อง
ขายถูกเนี่ย
ซ้ำได้2ตัวนะครับ 37,000เป็นรุ่นเอา
แม่นเนี่ย
ท้องก็พอดีพร้อมเนาะ
ผู้ใดอยากได้จ้า
ท้องก็พอดีพร้อมเนาะยกมงคล 7 เดือน
ค่ะ ยกมงคล7 เดือน
โอ้ราคานี้
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดยังต่อได้อีกบ่วะแม่
ค่ะ จ้ะ
ต่อได้อีกเนาะ
อันก็เว้าได้แน่อยู่
ก็ต่อได้แน่เนาะบ่ได้ห้องหลายเนาะ
จ้าบ่ได้ห้องหลายเขาคลิปของเขา
พี่น้อง ครับผม
คือจ้ะ
37,000 บาทครับพี่น้องราคาถูกๆมีส่งพร้อมนะครับพี่น้องส่งได้นะครับ
จ้ะ 37,000 ค่ะส่งได้
ส่วนแม่สาวตัวนี้สูงประมาณ120นะครับประมาณ125พุ่นละ
นี่ล่ะมันใหญ่แล้วใกล้ทับแล้วจ้ะ 27,000อันนี้37อันนี้27
เปิดไปที่ 27,000ใกล้สิได้ทับแล้ว 27,000โอ้ราคาพอซื้อพอฟังแห้งตัวนี้ผู้ใดมีเงินเป็นตาซื้อแห้งนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ราคางัวควายตอนนี้
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคมานครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ อันเบอร์โทรเด้
เอาเบอร์โทรเริ่ม
089
089
574
574
7412
7412
จ้ะแม่ลำดวนค่ะเมืองพล
ของแม่ลำดวน เมืองพ้น เอาขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคมานครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอาพี่น้องมาชมตัวต่อไปครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
อยู่ไกลๆจากแม่ลำดวน
นี่ลูกแม่ย่างนี่97,000เนี่ย
โอ้อันนี้แม่ลูกที่พ่อ
แม่ลูก 97,000ลูกแรกก็มาจากอำเภอซ้ำสูง
ค่อยมาใส่หมอ ซ้ำสูงขอนแก่นเฮาเนาะโอ้มีแต่ไอ้ควายงามๆเลยครับพี่น้อง
เออ
ลูกก็สิพ่อแม่แล้วเนาะ
ก็สิไล่ ภาพสูง136
ลูกหรือแม่
แม่
แม่สูง
ครับ
136ลูกสูงเท่าไหร่ครับไล่เลี่ยกันเนาะ
ไล่เลียกันแล้วบัดนี้ม่านในท้องเลยม่าน7
เพราะว่าลูกสิซ้ำแม่แล้ว
เดือนกว่า
โอ้แม่ก็ท้อง
7 เดือน
7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าเบิ่มพันล้านใบเอกสารมีครบ
ท้องก็ไปว่า เบิ่มพันล้านเอกสารใบหลอดนี่
ตัวนี้ว่ามันขี่ไล่แล้วก็เลยทับเบิ่ม
อ๋อโอ้บ่ขี้ลายดอกลูกก็ได้
ลูกก็บ่ขี่ไล่ดอก
<laughs> บ่ขี้ลายครับหนาดีอยู่
บัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกแยกก็แยกเรียกขายมัน
แยกก็แยก ยกก็ยกเนาะ
เออยกก็ยก
ซื้อ 2ได้3
เออมันสิใส่เงินอยู่เราไปท้ายหนามั้งนะ
แม่เดี๋ยวไปถ่ายหนามันก่อน พี่น้อง พี่น้องนี่ครับแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกแรกครับ
ท้องกับเบิ่มพันล้าน7 เดือน
ครับ 7 เดือนกว่า
แม่สูง130กว่าครับ
36
136เนาะ
วัดเดี๋ยวนี้พันนี้อย่างนี้ครับ
อ๋อโคมนี่ยกนี่เท่าไหร่พ่อ
97,000
97,000 บาทเนาะจากกล้วย
บ่แสนดอกผมใส่เงินซื้อ
จากกล้วยหลักแสนนะพี่น้อง จากกล้วยหลักแสนเหลืออยู่90,000กว่านะครับพี่น้องนี่
แสนกว่า
แม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ท้องเบิ่มอีก แม่ท้องเบิ่มอีก7 เดือนดิพ่อ
ประกันท้องเลย
จักเดือนก็พ่อท้อง
7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่า
7 เดือนกับ10 มื้อที่ผมได้ใบก็ลง
โอ้ สมัยเมื่อปีกายนี่ ตักควายท้องเบิ่มนี่ก็หลักแสนแล้วเด้
แต่แม่ก็รักแสนแล้วนี่
ถ้าตัวเดียว แม่นตะกี้
สองตัวนี้ผมขายออกซื้อ97
โอ้ 90,000
เพิ่นว่าเงินบ่พอแสนเลยสิขายให้ซื่อๆมันเลยลดลงไปเพิ่นห้องแสนนั่นล่ะ
อ๋อครับพี่น้อง ครับผมเอา97,000 บาทครับราคาต่อรองได้ครับซื้อ2ได้ 3ซื้อ2ได้3นะครับได้แม่อ้างยังไงสูงก็136ครับ
ก็สิคุยกันได้อีก ของพอพ้นซ้ำสูงว่าซั่น
ของพอพ้นซ้ำสูงนะครับแม่ลูกลูกแม่
เบอร์ติดต่อ093
093ครับ
321
321
7819
7819พอพ้นซ้ำสูงนะพอเนาะ
พอพ้นซ้ำสูงติดต่อได้ทุกเวลา
ติดต่อได้ทุกเวลาเอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคมานพ่อสวัสดีครับผม
ขอบคุณหลายๆโอ้ยสมพรเดี๋ยวจะ
มาพี่น้องชมมาเรื่อยๆครับหาง่วงงามพี่น้องเบิ่งโอ้ส่วนนี้ง่วงงามหลายไอ้ควายงามหลายนะครับพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับผม ไอ้มาจากไสเนาะครับนี่
ยโส
ยโสธร อันนี้เป็นแม่สาววะนี่
แม่แยกแม่สาวตัวนี้ค่ะ
แม่สาวตินี่
อ่า
โอ้มาแต่ยโสธรครับพี่น้องโอ้หนาใหญ่ครับตัวนี้ เป็นควายแม่สาว อ๋อ โอ้ตัวนั้นขายแล้วนะพี่น้องตัวผมทายคมแรกครับพี่น้อง ควายเผือกแม่ลูกครับ ของไอ้ห้อยต่อย บ้านบางไผ่ครับขายแล้วครับ เอาตัวนี้แม่สาวนี่ห้องเป็นลูกผู้ใดพ่อไอ้แม่
ลูกเบิ่ม
เบิ่มพระลานติเนี่ย
แม่
จักปี
มันบ่แม่น2 ปี
เมื่อเป็น2 ปีเนาะเพิ่นว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านอายุสูงกันสิประมาณ130บวกเนาะ
แม่นค่ะ 30 บ่ค่ะ36
32 33นี่เนาะ 36เลยเนาะ30 กว่าเอาพี่น้องผมยืนอยู่สูง
แม่น
อ่ะสูง136ก็เป็นแม่สาวพร้อมผสม เพิ่นว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
65
65,000 บาทครับเป็นราคาควายงามนะพี่น้องนี่ยาวครับตัวนี้ยาว ยาวแล้วก็ถ่ายใหญ่ครับหนาอ่างใหญ่ อ๋อหางก็ใหญ่ครับพี่น้องกกหางใหญ่ เป็นควายแม่สาวนะครับพี่น้องเพิ่นว่าลูกเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
สูงที่136ครับเปิดไว้ที่ 65,000 บาทเนาะ
5,000 ค่ะ
ได้มากตัวครับวันนี้
สองตัวนี่ตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่เต
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น แ
แม่แยกลูกค่ะ
ม่แยกลูกมาเนาะโอ้ตัวนี้สูงแห้งนะตัวนี้สูงแห้ง
สูงค่ะ
ตัวนี้สูงประมาณ140พุ่นเต
แม่นค่ะ
เป็นแม่แยกลูกสูง140ครับ หนาๆใหญ่ๆตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้65ซ้ำกันค่ะ
ซ้ำกันเลยเอาพี่น้องเอาเปิดราคาซ้ำกันครับพี่น้อง
ค่ะ แต่ว่ามันทรงสีทองเพราะว่ามัน
เพิ่นมาส่งสีทองเต
เรื่องอันพ่ออัน
อ๋อประทับโตมาประทับโตมาเนาะ
พ่อบ้างไหมคะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้ตรวจเนาะ
แม่นบ่ทัน
ตีเป็นราคาทองว่างครับพี่น้องอ่ะ โอ้แต่ตัวนี้ก็ใหญ่หนากันนะสูง140ครับ ส่วนตัวนี้130กว่า
ค่ะ
เปิดราคาเดียวกันเลยนะครับพี่น้อง 65,000 บาทครับ ผู้ใดมักแม่สาวหรือมักแม่แยกลูกครับตัวนี้ 65,000 บาทโอ้ราคาควายหลักแสนเหลือหลักหมื่นนะพี่น้องวันนี้
ค่ะ
ราคาเบาๆต่อรองเลยเนาะ
เบาๆค่ะ เบกแพ็คคู่ก็ได้ค่ะแยกก็ได้ค่ะ
แพ็คคู่ก็ได้ยกกันยกคู่ยังถูกเนาะ
ค่ะส่งฟรี 200 โลถ้าเอาสองตัว
เอาผู้ใด ส่งฟรี 200 โลพร้อมเอาผู้ใดสายฟาร์มควายงามๆนะครับพี่น้องนี่เอาไปพัฒนาครับตัวนี้
ค่ะ
สูง130กว่าครับ ตัวละ 65,000 ครับตัวนี้100 วัน100เกือบ140ครับ 65,000 บาทยกคู่เฮงถูกนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ส่งฟรี 093
093
925
925
1736
1736 ของแม่ยังครับ
ค่ะ ห้อยท้อมค่ะ
ห้อยท่อมจากยโส
ยโสธร
ขอบคุณหลายๆครับไปโชคหมานครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้มันจับลูก
ไปน้องมาชมตัวต่อไปครับพ่อห้อยทิวห้อยทิวกันทละสวัสดีครับผมห้อยทิวมากับไผเนี่ย
อย่ามาอย่ามา ลูกสาวครับอันนี้
ลูกสาวเด้โอ้ลูกสาวคืองามเนี่ย <laughs> อ้อไปแอบมีลูกตอนไหนเนี่ย <laughs> ไปมาตลอดกับบ่รู้ว่ามีลูกนี่ครับ
ครับ
เอาเมื่อนี้ได้ปาด เป็นท้องมื่อนี้คือแม่สาว
แม่สาวครับป้าหนุ่มนุ่มครับ
ปาดนี่ห้อยทิวเพิ่นได้ของแท้มา
ลูกสาว ครับ
ดัดมาหานี่เพิ่นได้คือบ่แม่นตัวตนของเพิ่นนะครับได้ควายถือมามื้อนี้เพิ่นได้ของแท้มาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
เบิ้มพันล้านนี่ครับพี่น้องโอ้เบิ่งหน้าเอิกพี่น้องลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
นี่อัตลักษณ์ของควายงามครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง ลูกน้องขาวหน้าเอิกบักพร้าวใหญ่ครับเบิ่งแข้งขา
ครับ
ขาใหญ่ครับนี่ ลูกเบิ้มพันล้านเดี๋ยวไทยควายงามพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะไปต่อด้วยราคาควายเลี้ยงนะครับพี่น้อง จักเดือนตัวนี้
16 เดือนครับ
16 เดือนลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ โอ้นี่ครับนี่ถ่ายบักไงเลยครับ แข้งขาใหญ่
เดี๋ยวผม
บ่มีตำหนิยังเนาะ
บอกครับรับประกันตำนี้ครับ
โอ้16 เดือนครับลูกเบิ้มพันล้าน ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
170,000ครับ
170,000 บาทจังสี่ได้แม่นจังเป็นควายของหอยทิว
ครับ
<laughs> ตัวละ 20,000 30,000บ่แม่น <laughs> ตัวนี้ 170,000มันว่า
ครับผม
170,000ครับลูกเบิ่มพันล้านอายุ
16 เดือนครับ
16 เดือน นี่ครับพี่น้องควายงามควายเดี๋ยวมันมีการพัฒนาสายพันธุ์ครับหนาใหญ่ อายุแค่16 เดือนนะครับนี่แค่เมืองแข้งขามาเลยครับ
เล็บมันงามครับเล็บ
เล็บ พี่น้องเมืองนม โอ้ดี ถ่ายไกลๆพี่น้องแสนเท่าไหร่ก็
70,000ครับ
170,000 ราคาต่อรองได้
ต่อได้ครับ ครับผม
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องนี่ อายุแค่16 เดือน
ครับ
หนาไงครับอ่างไงหลาลึก ราคาต่อรองเลยเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์พี่น้องไม่ได้มีตัวเดียวติ
แม่ครับมื้อนี้เอามาตัวเดียวครับ
มีว่าตัวเดียวแขนๆเลย
ครับผม ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องไว้บัดนี้
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445 ห้อยทิวบ้านคำเถานะครับกันทรวิชัยมหาสารคาม
ครับ ครับผม ครับ
เอานี่ครับลูกเบิ่มพันล้านครับพี่น้องนี่ควายที่มันมีการพัฒนาสายพันธุ์ครับราคามันก็จะดี เอาขอบคุณหลายๆครับไปโชคหมานครับผมสวัสดีครับ พี่น้องยางไม่เลยมาพ่อเสิงโอ้ก็หอยเฟิร์ดสิสอนวิชาให้หอยเฟิร์ดที่นอน <laughs> หอยเฟิร์ดครับ พ่อเสิง
เออ
พ่อเสิงสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมเอาหอยเสิงสิมาถ่ายทอดวิชาตัวให้
ครับ
<laughs> หอยเฟิร์ด <laughs> พ่อเสิงได้รับตัวครับวันนี้
ได้มาตัวเดียวบ่ได้ขายดอกเดี๋ยวนี้มันขายบ่ดี
ได้มาตัวเดียวบ่ทันได้ขายขายบ่ดีดีกว่าวันนี้
แม่น
ฝนมันตกคนเลยบ่มา
คนซื้อกับบ่ใครอยากมา เพราะว่า
<laughs> มันพายุเข้าเด้เมื่อคืนฝนตกบักแห้งเลยครับพี่น้องเอาได้ตัวไหนพ่อตัวนี้ติ
แม่น นี่ได้กล้วยมาได้มาถือๆกับบ่ได้ขายดอก
เป็นแม่สาวอุ้ยตกตกตกถอดพ่อ มันโดด ไอ้นี่ควายแม่สาวดิพ่อ
คำแม่สาว
โอ้สูงประมาณ130บวกเนาะ
130บวกก็ดอก
เอาราคาเท่าไหร่พ่อบัดนี้
ราคาห้องไว้37
37,000เนาะพ่อเนาะ
แมน
37,000ครับพี่น้องเอา เป็นควายพอเสียงนะครับเป็นควายแม่สาว
ครับ
สูงประมาณ130บวก
ครับ32 33นะครับ
สูงประมาณ132เนาะประมาณนี้30บวก
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไว้37ครับ แมน
37,000ราคาต่อรองได้บ่
ราคาต่อรองได้ครับ
ลดหลายเนาะ
ครับรุนหลาย ซื้อแถวขันไฟในจังหวัดมหาสารคามส่งฟรีเลยครับ
กันสารคามส่งฟรี
แมนครับ
มีแถมยังอีกบ่
ครับมีแถมพี่เก้ฟอนมิกครับอีก2ถุงนะครับเด้อ ครับ
ครับผมโอ้พอเสียงมันนี่คือเงาๆแต่
ครับเหงาพอเสียงล่าแล้ว
ลาแล้ว
ว่าได้ขายของเนาะ
ไม่ได้ขายเนาะวันนี้ขายยากครับเพราะว่า
ครับ
ท้องฟ้ายังมืดอยู่เด้อพี่น้องมื้อคืนฝนตกแห้งครับพายุเข้าสารคาม
ครับ ฝนก็ติดตัวอีกอยู่กับเอากล้วยไปใส่หญ้าซะ
แม่นพี่น้องจักหน่อยหญ้าปงมานี่โอ้ ราคางัว <laughs> ไปหาไตอึ่งมาขาย
ครับ
ไปเปลี่ยนอาชีพซะบ่
แม่น
ขายกล้วยขายยาไปไต่อึ่งมาขายวะนะ
อันนี้กันมีผู้ใดเอื้องมากเสียวกล้วยแหลกเอาอยู่
อ๋อครับผู้ใดมีเอาอึ่งมา เดี๋ยว
ไว้ 300ก็ได้ซื้ออยู่ขันเอามา
วาย 300พุ่นเด้อ 300ก็ซื้อเด้อครับผู้ใดมีอึ่งขายขายพอเสียงแล้วตัวนี้ เสี่ยวกล้วยแหลกวะนะฮะ <laughs> หอยเฟิร์สเป็นไงหอยเฟิร์สที่มาเรียนวิชาติ
ครับ โอ้ยเพิ่นก็ล่าแล้วไหม
หอยเฟิร์สกันล่าแล้วโอ้มันนี่ขายยากครับฝนตกฝนน่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้แหละครับคือบรรยากาศการซื้อขาย งัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ประจำวันที่25ประจำวันที่29มีนาคมพ.ศ. 2566นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องทางงานผู้หากินหมานและก็ช่องทำกินที่นิสานสร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ